สวัสดีค่ะ มาพบกับครูหมวยอีกเช่นเคย ในส่วนของวันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับการป้องกัน และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ก่อนอื่นนะคะ ครูจะต้องขออธิบาย การป้องกันเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่ทั่วโลก เชื่อมโยงผู้ใช้งานในทุกเพศทุกวัยเข้าด้วยกัน โดยสื่อ ICT คือสื่อที่ใช้เทคโนโลยีในการจัดการสารสนเทศในการสื่อสาร ถ่ายทอดข้อมูล ความรู้ต่างๆ จากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร ทำให้การเคลื่อนย้ายและส่งผ่านข่าวสารข้อมูล จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ราคาประหยัด สามารถส่งข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ และทำได้ด้วยเวลาอันสั้นเพียงเสี้ยววินาที ในโลกของอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ทุกคนสามารถเป็นผู้สร้างเนื้อหาข้อมูล เป็นผู้เผยแพร่ข้อมูล ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้รับข้อมูล เป็นผู้อ่านข้อมูล เป็นผู้แสดงความคิดเห็น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อตั้งกระทู้และมีคนมาตอบ เป็นต้น อินเทอร์เน็ตจึงเอื้อให้เกิดการส่งผ่านข้อมูล ความรู้ ความคิด ข้อมูลทั้งด้านบวกและด้านลบอย่างรวดเร็ว ต่อไปครูจะขอยกตัวอย่างการป้องกันและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยมีดังนี้นะคะ เนื่องจากเราทำหลายอย่างบนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการสืบค้นข้อมูล การอ่านข่าวสาร การแสดงความคิดเห็น การพูดคุยสนทนา การเรียกดูและเผยแพร่รูปภาพ คลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่งหมายความว่าสื่ออินเทอร์เน็ตเปิดโอกาสให้เราเป็นทั้งผู้รับสารและผู้ส่งสาร เป็นทั้งผู้อ่านและผู้เขียน จึงต้องเพิ่มความระมัดระวัง ไม่ให้สิ่งที่ได้อ่านได้สัมผัสมามีอิทธิพลต่อความคิด ความเชื่อหรือพฤติกรรมของเรา ในขณะเดียวกัน เราต้องไม่จงใจเขียนหรือเผยแพร่ข้อมูล ข่าวสารที่จะทำให้ผู้อื่นตกเป็นเหยื่อ โดยรู้ไม่เท่าทันวิธีการป้องกันและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ ต่อไปเรามาดูวิธีการป้องกันและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ปลอดภัยจากภัยคุกคาม ต่างมีอะไรบ้าง 1. หมั่นตรวจสอบและอัปเดตระบบปฏิบัติการให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน และควรใช้ระบบปฏิบัติการและซอฟต์แวร์ที่ถูกลิขสิทธิ์ 2. สังเกตขณะเปิดเครื่องว่ามีโปรแกรมไม่พึงประสงค์ทำงานขึ้นมาพร้อมกับการเปิดเครื่องหรือไม่ โดยสังเกตระยะเวลาในการบูตเครื่องว่านานผิดปกติหรือไม่ 3. ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส และมีการอัปเดตโปรแกรมป้องกันไวรัส และฐานข้อมูลไวรัสสม่ำเสมอ 4. ต้องล็อกอินเข้าใช้งานทุกครั้ง และเมื่อไม่ได้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ควรล็อกหน้าจอให้อยู่ในฐานะที่ต้องใส่ค่าล็อกอินใช้งาน 5. ติดตั้งไฟร์วอลล์เพื่อทำหน้าที่เหมือนเป็นกำแพงในการป้องกันคนที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ให้เข้ามาใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือระบบเครือข่าย ซึ่งช่วยป้องกันการบุกแฮกเกอร์ 6. ไม่ควรเข้าเว็บไซต์เสี่ยงภัย เช่น เว็บไซต์ลามกอนาจาร เว็บไซต์การพนัน เว็บไซต์แบบแนบไฟล์ EXE เว็บไซต์ที่มีป๊อปอัพหลายเพจ เว็บไซต์ที่มีลิงก์ไม่ตรงกับชื่อ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการป้องกัน และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ปลอดภัย จากภัยคุกคามนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ